สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวปลาเข้นั่นเองนะคะ อันนี้จาก YC Studio นะคะทุกคนบอกเลยว่า อันเนี้ยแบบให้น่าว่าจะแบบออกเป็นแบบแนวงานอาร์ตอะเออ มันไม่ได้แบบอุปกรณ์ไม่ได้มีเยอะมากแล้วก็สวยด้วยเห็นปะ มีแค่นี้เองลำตัวแบบเออเป็นท่านั่งอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ใส่บุหรี่เข้าไปประมาณนั้นเอง อุปกรณ์อะมีแค่นี้ค่ะ ง่ายมากๆเลย บอกเลยว่าแบบเอออุปกรณ์ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบแน่นไปด้วยคุณภาพรายละเอียดแล้วก็แบบดีมากอะอืมพนาว่า ถ้านั่งแบบเท่ดีอะดูแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเออพนาก็ใส่บุหรี่เข้าไปตรงลำตัวแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ นั่งคู่กับ Crocodile เนาะ <laughs> เห็นปะสวยมากๆ เห็นไหมดูแบบหน้ามีความกวนอะเออจริงชอบตรงนี้แหละ นี่เห็นเปล่าสวยๆค่ะทุกคน ใครอยากได้เรซินแท้สวยๆนะ มาเจอกันในไลฟ์ได้เลยนะคะ เจอกันได้ทุกคืนค่ะสามทุ่มเป็นต้นไปนะ